สมกับเป็นตัวท็อปของวงการสุดๆนะคะสำหรับ Dylan Wang ทุบสถิติของ Harper's Bazaar ทำยอดขายนิตยสารฉบับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ทะลุกว่า สี่สิบหก ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่ากระแสมาแรงไม่เคยแผ่วตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Dylan Wang นะคะ ก็เป็นนักแสดงนักร้องนายแบบชาวจีนค่ะ เป็นที่รู้จักจากบทบาทเต้าหมิงซื่อในซีรีส์โทรทัศน์ของจีนในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด จากเรื่อง Meteor Garden ซึ่งผลักดันให้เขามีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีชื่อเสียงจากผลงานอื่นๆในเรื่อง Love Between Fairy and Devil ค่ะ